เหลือสามไหสุดท้ายเลยเนาะพี่น้อง พอน้องนิวยังคั่วเป็ดเนาะพี่น้องเอ้ยทิพย์กับตายก็ไปซื้อลูกศิษย์มาถอดเนาะ ดำกับฝ่าวไทยหน้าเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็ไทยบ่ทันเลยเนาะเรากะก็งามๆได้พี่น้อง มื้อนี้น้องแดนก็มาเนาะมาซอย
ปีเพิ่นมาแต่ตลาดแล้วเพิ่นมาแวะ เกี่ยมอาหารการกินตรงหน้าบ้านเฮาเนาะพี่น้อง
แม่ครัวเฮากะ จัดเตรียมอาหารเนาะ แผนก ครัวเป็ด
สองคนเนาะ สองคนกับผู้ใดผู้นี้บอกแล้ว
แล้วแต่สิจัดใส่ไผก็จัด
ได้น้ำปั่นบ่หวานบ่ไหวเนาะพี่น้อง
งาน
บรรยากาศ
น้องปื๊ดก็มาเนาะ
ใส่น้องปื๊ด
คนที่จื่อเพิ่นได้บ่มื้อนั้นที่อัน ไปถ่ายเพิ่นเนาะไปถ่ายมอนเพิ่นก็มาได้มื้อนี้เนาะ
เอ้ยทิพย์แถมแป๊บซี่ให้เนาะ เลี้ยงแป๊บซี่เพิ่น ตายกันยังถอดอยู่นี่เนาะกันยังบ่ทันได้แล้วอยู่ลูกศิษย์ เมื่อแล้วเนาะพี่น้อง ปีหน้ามาใหม่เพิ่นว่ายัง ฮะ พายยังบ่ได้ เอ้า ตอนนี้กะ เหลือสามไหสุดท้ายเลยเนาะพี่น้องนี่เหลือให้ตะกายเนาะกะกะเหลือว่าสิโลกไหวว่าสิให้คนมาเอากะมันสิบ่ทันเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าอยากแล้วเนาะถ้าว่าให้เพิ่นมาเอาก็คือสิเป็นมื้อหน้าพุ่นเนาะ ก็เลยว่ายันบ่แล้วเนาะก็สิยากอีกเนาะให้เพิ่นไถออกเลยซะ เนาะ นี่ก็ให้เป็น ไหสุดท้ายเลย คุณเนาะคุณยางเนาะแม่เฒ่าคุณยางมาน้ำล้างคุณเนาะพี่น้อง โอ้ ใครอยู่นี่มันบ่แข็ง บรรยากาศดำนา มื้อสุดท้ายอีกแล้วเนาะพี่น้อง ใครอยู่หน้าอ่อนเนาะเหยียบบวบๆลงเลย มาถอด โอ้ <laughs> ตาดำมวนอยู่นั่นนี่เนาะ
ไม่ใช่จิ้มเลยบ่กล้านี่
เอออย่ามันดอกบ่เลยสิอันช่วงเตียนั้น กาเตี่ยตัวนี้เปลี่ยนแนวดำกาหญ้าบัดนี้ พอน้องนิวยังคั่วเป็ดเนาะพี่น้องเอ้ยทิพย์กับตายก็ไปซื้อลูกศิษย์มาถอดเนาะเพิ่นขึ้นแต่ดำนาก็สิได้กินเลยเนาะเพราะว่าแป๊บเดียวได้นี่ดำนี่แป๊บๆๆๆก็แล้วแล้วเนาะหลายคนซอยกัน <laughs> ดำนาหลายคนม่วนเนาะ แป๊บเดียวก็ไปไห้ใหม่เลย น้องนิวแมงนิวก็ฝากไว้นำแม่ใหญ่พุ่นเนาะ อยู่หาดน้ำปัน เนาะพี่น้อง โอ้ไฮนี่บ่ได้ขุดคันแต่เจนาซ้ำ เหลือซองไฮสุดท้ายเลยเนาะเสร็จสิ้นเนาะสำหรับการดำนาปีนี้ปีหน้ากะ จังว่าใหม่เนาะพี่น้องเหลือแต่ขั้นตอนการเกี่ยวบาดนี้ บ่ฮู้ว่าน้ำสิขึ้นมาก่อนบ่หรือว่าสิได้เข้าก่อนคือปีกายนี่เนาะถ้าว่าเป็นคือปีกายนี่ก็ยังไข่อยู่ยังทันได้เกี่ยวเนาะถึงว่าน้ำสิท่วมก็ได้ แม่น้องดีมก็ไปเอาน้ำก่อนมาเนาะเพราะว่ามันแดดแห้งเนาะพี่น้องดำนาทงนี่ซองมือกะแดดเนาะ บัดดำอยู่ต้นโกนนั่นฝนตกหมดซองมือเลย จริงนี่ขั้นให้คนนี่เพิ่นก็มาเอาอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่า มันงามอยู่กะนี่ แต่อยากลกหยางเนาะตานี่ กับมันห่างแน่เนาะ เอาดำกับฝ่าวไทยหน้าเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็ไทยบ่ทันเลยเนาะ
หาเตา
ร้านก็ให้ร้านมาซอยคือเก่าเนาะผู้ที่เพิ่นไทยหน้าอยู่ตันโกนนะเนาะ เพราะว่าผู้เดียวไทยบ่ไหวเนาะพี่น้องพอน้องนิวก็ต้องปานขั้นไหนขั้นหน้ากับซอยไทยอยู่เมื่อวานในไทยไหวกะ เมื่อวานในไทยไหวไล่ไห้อยู่เนาะแต่ว่าคนไล่กับบ่ทันคือเก่าเนาะต้องได้ใส่รถไทยซองคันก็ไปเอาของนาบาวหันมา
น้ำแม่น้องนิ้วนี่เนาะบ่ได้ยากน้ำมันก็คืนมาเอง
แมน
บ่ได้ดำได้ตัวมันมี
เออ น้าแม่น้องนิวนี่นะ
มาแล้วขึ้นได้น่ะ
มันอยากงามให้ได้สนะ
ได้ดำได้บ่แล้ว
ไทยออกก็งามคือเก่าโอ้เยี่ยมน้ำ
คือนั่นแหละเนี่ยป้าเลยอะไรเป็นเขาเบิดเลยจนพูด หน้าปีนกับทีได้บ่ได้
หน้าปีผัดขั้นพ้นบอดี้ผัดบอดี้กินเนาะหน้าแหลงยังว่าเขาคุมหนามเอา
หน้าแรงนี่ขึ้นเขาได้ทีเขามากะก็ยังง่าย
ลงบาเดียวสุดสุดสุดขั้นเลยเนาะ คนกะบ่อยู่เนาะแมงนิ้วก็สิไปคนกะเนาะพี่น้อง คนกะมาให้เนาะ ว่าตายกะไปสื่อลูกศิษย์แล้วเนาะยังบ่มาแม่น้องแม่นิชากะเอาลูกกินนมเนาะ แม่น้องนิวกับฝากลูกไว้นำแม่ใหญ่พุ่นกะมาคนกะเนาะ เนาะกะก็งามๆได้พี่น้อง คนไปแบบนี้เลยเนาะหิวเอาเนาะขอไก่ๆเนี่ย บ่ได้ไกลปานใด สันเทิงเอาเนาะ ตอนดำไหเทิงแม่นใส่กานี่เนาะพี่น้องใส่กาเตี่ยนี่เนาะ เพราะว่าเป็นหน้าโน่นเนาะจังบ่ล่ม คืออยู่หลุมนี่เป็นหน้ารูปแบบนี้ก็ใส่กาสูงเอาเพอเวลาน้ำลายกะ กาเฮาก็สิบ่นะบันไดอย่ามันเปื่อยเนาะ มื้อนี้น้องแดนก็มาเนาะมาซอย <laughs> จากสองแดนเมืองส้นเนาะเซาแดนเมืองส้นก็มาซอย
ฝากส่องไอ้เด้อพี่น้อง
<laughs> ฝากกดไลค์ให้เพิ่นแหน่เนาะกดติดตามเนาะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ เนาะแม่เพิ่นก็อยู่ทางเทิงพุ่นเนาะ <laughs> งามได้ให้นี่นะ
เอาหานะ
ติดดีเลยแล้วนี่ กะพอดีอ่อนๆ จักตัวได้สิขึ้นจักตัวท้ายออกจักตัวอันดำสิขึ้นก่อน <laughs>
ปีเพิ่นมาแต่ตลาดแล้วเพิ่นมาแวะ เกี่ยมอาหารการกิน
มาตอนถ่ายแล้วมาตอนกิน
เออมาตอนถ่ายก็มาตอนกิน นี่เนาะ ตื่นเต้นขนาดใกล้สิแล้วแหละบรรยากาศเนาะพี่น้องอันนี้เพิ่นนานา เตรียมมานะลูกศิษย์ จื้นให้หลังจากแบบแล้วหน้า อันนี้ทำซ้ำหน้าให้สุดท้ายเนาะ แล้วให้นี่ก็ถือว่าแล้วหมดเลย ใส่รถไถสองคัน <laughs> ด้านถ่ายอยู่ทางนั้น อันนั้นคนงาน เพิ่นเศร้าเมื่อยเนาะ ตรงหน้าบ้านเฮาเนาะพี่น้อง อันนี้สายไฟตัวนี้เป็นสายไฟ น้ำสางเนาะ สายไฟน้ำสางอีกสายหนึ่งเป็นน้องสาวใหญ่ มาต่อไฟน้ำอยู่หาน้องสายเนาะ ก็เลยมีสองสายเนาะ แล้วก็จะมีอีกสายหนึ่งสำหรับสายไฟฟ้าเนาะแต่ว่าบ่ทันแลนเดี๋ยวนี้กำลังอันรอถาสายใหม่อยู่
คอนมุ้ยไฟเลี้ยวแล่น แปลคอนออกไป
ล่องก็ตายเมื่อกูบริใจล่องค่ะ แม่น้ำ
แปลคอนออกแน่
คอน
อ้าวอุ้มล้านนี่สิไปออกนี่ อ้าวสิไปเอา
ไม่ต้องอยู่ไปอุ่มคอนออกเนาะ ฮะต่อมาได้ไซ จักมันมาในซังแหละ
ปลาคอใหญ่พี่น้องแม่น้องนิวงมปลาคอใหญ่ ตะโหลหลางรถไทยเนาะพี่น้องคือสิรู้ว่าแล้วหน้าเลยเนาะคุณ อัดซีดรถเลยหลางให้มันเกลี่ยงเด้อ โอ้หลางหมักไทยเนาะหยัดหมักไทยเขาเมียง <laughs> โอ้โหป้า เจ้า <laughs> เออล้างรถให้เพิ่นเนาะ หายสุดท้ายเลยเนาะพี่น้อง แดดกันยังแดดจนขำมาลีเนาะ นี่ หายสุดท้ายเนาะบ่ลายเป็นไง สิแล้วเลยเนาะ บรรยากาศยามแลงๆเนาะพี่น้องตะเว็นกะใกล้สิตกดินแล้วเนาะ แนกแม่ครัวเฮากะจัดเตรียมอาหารเนาะ เตรียมทอดเลยเนาะนี่ เป็ดอันเฮ็ดได้เป็ด อันนี้สิทอดลูกชิ้นเนาะหม้อเอามาอยู่บ่หม้อใหญ่ค่ะ เป็ดเห็นได้ ตาเป็ด <laughs> น้องนิวแทหัวเนาะพี่น้องมื้อนี้ พอดีแล้วถึงโมงเนาะพี่น้องมื้อนี้กะ นี่ พอดี5 โมงครึ่งเนาะไฮ่สุดท้ายซ้ำเนาะยังเหลือหน่อยเดียว นี่ดิ ไฮ่นี่แม่นดำกาเตี้ยเนาะ ไฮ่สุดท้ายว่าสิดำกายาวแต่ว่าเสียดายแนวกาเตี้ยเนาะยังหลายกะดำไฮ่นี่ซ้ำซะเนาะ นี่พี่น้อง บรรยากาศมื้อสุดท้ายเนาะ หลายคนก็ดีใจเนาะ แล้วนาปีนี้เฮ็ดนาแล้วไว แต่เก่าบักด้นๆเนาะใช้เวลาเป็นทิตย์สองทิตย์พู้นเนาะ ยุ่งยากนำน้ำเนาะ นี่กะฝนตกมาน้ำเฮาหลายเฮาก็ดูดดำได้เบิดท่งเลย <laughs> แผนกขั่วเป็ด ตอนนี้กะขึ้นแล้วเลยเนาะ สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนาะ
จับกันเป็นคู่คือมื้อนั้นนี่
กะถึงเวลาจ่ายเงินเนาะ นี่ทั้งพี้เนาะ เพิ่นยังนั่งเซาเมื่อยเนาะพี่น้อง
ผู้ใดกับผู้ใด
เป็นคู่ เป็นคู่ ไผมาเป็นครอบครัว งานครอบครัว แล้วเยี่ยมมาเลย โอเค <laughs> อยู่พี้ก็มี
ถามว่าแม่นบ่แม่นโลดแล้วตอนนี้
ผู้ใดครอบครัวเดียวกัน
ครอบครัวเดียวกันกับนั่นกับผัวเราไปไส
ได้
ผัวหาผัวเอง
มาจับคู่ได้จะได้เงิน
ข่อยได้ลงหน้าลงหลังย้อน ข่อยคนกำพร้าเด้ข่อยนี่
อันได้แล้วก็แยก อันผู้ใดได้แล้วก็แยกออก แยกออก จั่งบ่ลงกัน
สิว่าข่อยบ่ทันชื่อบ่แม่นได้ ข่อยคน
<laughs> นั่นแหละ
สองคนเนาะ สองคนกับผู้ใด ผู้นี้บ่ ลาว เออ
แล้วแต่สิจัดใส่ไผก็จัด
แล้วก็ผู้ใดอีกบัดนี้
ลาวทางหลังนี่เด้ ลาวทางหลังกับไผ
ธรรมดา
นั่นบ่ 40 แล้วเนาะ 40 แล้วเนาะ
มีบ่ 80 คือบ่แลกใบ 50 ใบแสนน่ะ
ก็ได้เงินแล้วย่างออกว่านี่
ได้เงินแล้วย่างออก จ่ายจั่งจ่ายง่าย ฮะ
เรียกว่าบ่ทับบ่ได้กองที่เฮ็ดจัดอยู่นะ
<laughs> หลักฐานเนาะ
เดี๋ยวจับก่อน เอาค่ะ พูดได้อยู่แบบนี้ ฮะ
มีบ่แล้วบ่แม่หน่อยเอาอีกบ่ หลังจากจ่ายเงินแล้วก็กินอาหารก่อนเนาะ <laughs> ทอดลูกชิ้นเนาะ
แต่หิวเขาธรรมดาไม่ตำหูเนาะ
หิวข้าว ตำหุงคือว่าตายย่ำอยู่ ทั้งแม่นิสาก็คายน้ำปั่นบ่หวานบ่ไหวเนาะพี่น้องน้ำก่อนจนบ่พอ
บ่ได้ออกไปใช้ดอกเนาะพี่น้อง เข้าแล้วก็ออกมา ออกแล้วเข้ามา
<laughs> พี่น้องบรรยากาศกัน
นั่นน้องปื๊ดก็มาเนาะน้องปื๊ดคนที่อันน่ะ
ใส่น้องปืด คนใด
เคยอัน
คนใดน้องปืด
เคยสวยเนี่ย
เออ
กับทิ้งทอง
เคยสวยอยู่อันบันขอเนาะ น้องปืดกับบัดดำนาสวย
บอกอาจารย์นะเจ้าแน่เอ้ยโทรหาถ้าได้เถื่อบ่ได้อันติดต่อได้หั่นน่ะ อาจารย์บุญเทิงหั่นน่ะ เนาะน้องปื๊ด
เว้า เอาพังแล้วว่าอันนี้เพิ่นเว้าว่า
ว่าแล้วบ่
เพิ่นเอาโทรศัพท์เพิ่นตัก
โอ้โทรศัพท์ตายบ่ ว่าอยู่ติดต่อจังได๋ก็บ่ได้อย่าเฮ็ดกิจกรรมนั้นแล้ว
<laughs> กินหอนๆนะแสบเด้
น้องจือเพิ่นได้บ่มื้อนั้นที่อันไปถ่ายเพิ่นเนาะแม่เฒ่ามอนเพิ่นก็มาได้มื้อนี้เนาะ
<laughs>
อันแม่เฒ่าเคยไปดำนาทุกปีเลยบ่
เจ้า
เคยไปดำทุกปีเลย ทุกปี เดี๋ยวนี้แถวบ้านของมันไปจ้างไล่อยู่บ่
จ้างได้ จ้างมื้อละจ้าง
ว่า เงินอันนาเอาไปซื้อผู้แล้วบ่
ก็สู้ซื้ออาหาร ซื้ออาหารลงวัดลงว่า
โอ้ดำนาไปซื้ออาหารลงวัด อันน่ะเคยไปแบบว่าแต่ละคนเคยไปแบบดำนานะ เขาเคยจ้างสูงสุดอยู่บาทเท่าไหร่
50 มื้อนี้นะ 50มื้อนี้นะหากบ่ได้ไปอยากมาอยู่
30 35
อืม
อยู่ไสเขาจ้างมาทัน
ก็ใต้ทั้งบ่ายฮะ
อืม
โอ้มาปีหน้าสิตืมให้
<laughs> ปีหน้ามาใหม่
เราตอนเก็บไม่จ้างมาเลย
อืม
ตอนดับว่า ตอนเกี่ยวมีจักอันนั้นเด้เดี๋ยวนี้มันมีจักตัดเด้
เกี่ยวกระจ่างคือกัน อืม ฟังเบิ้งคันอันนั้นก็ได้ <laughs> มันไล่ธงก็สิว่ามันก็ต้องได้จ้างนำมันแหละ
เอ้า
<laughs> เป็นอะไรนะ <laughs> แสบแห้งบ่ <laughs> ป๊อบกล่องเนาะสาวเพิ่นเออไปเบิ่ง
คันไป
บรรยากาศทางนั้นซะเนาะ
เป็นทีมมันบ่ ไปตามหัวนั่นเนาะ
<laughs> เนาะทีมงานเพิ่นกันเนาะ ไปทางใดก็ไปนำกันเนาะเพิ่นมาพี่น้องพูน แม่น้องดีม <laughs> เป็นพี่เลี้ยงอีเลยเนาะ เออโอ้ยให้ผักให้พรแหน่ น้ำต้มเป็ดยังอยู่นี่เนาะ ยังบ่ทันได้คั่วซ้ำ
ทีมงานก็ยังเมื่อนะ
อยู่กินเป็ดนำกันก่อนติ ไอ้ทิพย์แถมเป๊ปซี่ให้เนาะ เลี้ยงเป๊ปซี่เพิ่น
เดือนมืดแค่นี้ก็กินกันได้เนาะ แล้วมันจะดำน้ำขึ้นเดียว
อื่นนะเนาะเพิ่นจ้าง50,000ได้แต่ว่าเพิ่นมานี่มื้อนี้เฮาก็เลยแบบ
เพิ่นติดใจเนาะ
เลี้ยงเป๊ปซี่เพิ่นอีก
เพิ่นยอม มางานถึกเนาะ ปีหน้ามาใหม่อีกเด้อปีหน้าเด้อ
กินเบ
กินเบ้เนาะ เนาะบรรยากาศการกินเป๊ปซี่กันเนาะพี่น้องฮะ
58เพราะว่า39
กินเป๊ปซี่เนาะ
39ได้ซื้อ59นะป่า
กินก็กินหน่อย เขานั่งกินเขาเพิ่น
กินแล้วสลองแล้วละเด้กินอย่างเดียววันนี้
ถุงที่3
ของที่3ก็สำเร็จเนาะปีนี้แล้วไหวได้ปีนี้นะ
ด้วยโชคมัน
สาธุ สมพรปากเด้อ บ้านงานหน่อยงานหนึ่งเนาะพี่น้อง อบอุ่นดีได้มื้อนี้บรรยากาศนี่กะ มีแต่พี่ๆน้องๆก็เนาะไล่เสือไปไล่เสือมาก็คือมีแต่พี่น้องเดียวกันหมดเนาะพี่น้องบ้านคอ อันนี้ที่จริงแม่น้องนิวต้องเอิ้นเพิ่นยาเนาะ ผู้สาวนี่เนาะ อ้าย พ่อกล่องมาหอดยามใดอ้ายเนาะตื่นกล่อง หลี่เนาะผู้เพิ่นเป็นหยังเนาะสงสัยยันผู้บ่าวเห็นอยู่นี่นะ อันหนาตาปรับโลดตายกันยังถอดอยู่นี่เนาะกันยังบ่ทันได้แล้วอยู่ลูกศิษย์ แผนกแม่ครัวเฮาก็เสิร์ฟออกไปน้ำแน่แล้วเนาะกับมืดมืดมืดจักโลให้ตาย กลัวตี้เท่าไดทง แม่น4-5ทงผู้
ทุกสิ่งนี้ประมาณ3 โล 4 โล ใส่กรอก
ฮอนดอกอีกเนาะฮอนดอกเบิดก่อนแหละ
ใส่กรอก
ใส่กรอกบ่ นึกว่าฮอนดอก ตำมะขุงไปเอาตำพุงไปได้ออกบ่ มันน้อยโพดติ เพิ่นว่าสิถ้ากินเป็ดเนาะพี่น้องเพิ่นว่า อยากลูกหน่อยเนาะแล้วก็สิได้เมื่อส่งก่อนเนาะแล้วก็เจ้าของรถกับเมียเพิ่นก็สิกลับมาใหม่เนาะ บายเลยเนาะ อู้ฝ่าวแท้เนาะเป็ดกำลังคั่ว ผู้ใดก็ฝ่าวเนาะดีใจขนาดบัดนี้ได้ขึ้นรถแล้วแต่รีบว่าสิทากินเป็ดนะ เต็มรถเลยเนาะ มีงานเขาอีกแหละ ขึ้นเด้อขึ้นเด้อ ม่วนเนาะ ทีมงานเดียวกันเนาะ เพิ่นมา เมือแล้วเนาะพี่น้อง ปีหน้ามาใหม่เพิ่นว่า ไปถามตอนเกี่ยวอีกเด้นี่ หากะดำแล้ว
เด้อ บัดนี้เด้อ บ่ได้สั่งได้นี่
โชคดี โชคดี ปีหน้าพ้อกันอีก ปีหน้าดำหมดกู้ท่งโลดปีหน้านี่
ได้แม่ ผูกกอง
เมือบ่สั่งบ่ลาเนาะน่ะเนาะ
ขอบใจเด้อ
กลับแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอ้า เป็นหยัง ฟ้าวหยัง ฟ้าวหยัง ฮะ ไผก่อยังบ่ได้ ไผยังบ่ได้ เอ้า กุล่า ยังผู้หนึ่งบ่ได้เงิน เกือบบ่ได้เนาะ บ่ได้ก็บ่เว้า
ข่อยนี่ จังว่าเว้าแล้วว่าให้นำเขาน่ะ แม่นบ่ ก็ถามหมู่ว่า บ่ละ
เกือบเนาะ เกือบบ่ได้เนาะ
แล้วก็เขาเป็นลูกกำพร้าก็ว่า
เออ
โอ้ย เด็กกันนี่ หลอกบ้ากันเลยแนวนี้
บ่ฮักบ่ได้เว้าเด้อ บ่ได้เงินเนาะ
เมื่อเดือนไทยแล้ว
เออ บ่ก็คิดว่าเว้าเล่น
เอ้า เว้านี่นะ
ว่าข้อยยังไม่ได้กับพี่ว่า
โอ้ เออ ลืม
น่าเราเอาปลาเกิดมานำ
เกือบเนาะพี่น้อง เออ ไปแล้ว แล้ววันนี้ ไป ยับออกกุล่า มันสิตื่นรถ กุล่า แล้วเนาะวันนี้ ส่งเพิ่นกลับบ้านเนาะ เมื่อแล้วเนาะพี่น้อง มื้อเช้านี้เพิ่นมากอะลงกลางหน้าเลยเนาะแม่น้องนิวก็บ่ทันได้เห็นซ้ำแม่น้องนิวยังบ่ได้ลงมาแต่เทิง
กาแล้วเป็นเทียมหอยแล้วเนาะพี่น้องสำหรับดำนาอยู่บ้านทิพย์ก็คือปีนี้เฮ็ดนา3ถงเนาะนาที่แล้วมื้อนี้ก็คือนาแม่ทิพย์เนาะส่วนนาที่แล้วก่อนหน้านี้คือนาน้องเคยและก็ นาน้องไผ่หันแม่นหว่านไปหยอดไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะส่วน นานี่ก็อยู่บ้านทิพย์ก็มี น้องสาวก็ยังลูกน้อยเนาะแม่ลูกอ่อนน้องไผ่ก็ยังแม่ลูกอ่อนเนาะ ทิพย์ก็ ยังเฮ็ดเวียกบ่ได้เต็มที่เนาะก็ถือว่า3คนนี้ตัดไปเนาะพี่น้องก็จะเหลือแต่ ตายแล้วก็น้องชายแล้วก็น้องเขยเนาะแม่ก็เพิ่นขายเครื่องอยู่ตลาดเนาะ ก็เลยแบบว่า จำเป็นต้องได้จ้าง <laughs> คันบ่จ้างดำเองก็จักตอนใดสิแล้วเนาะแล้วก็มันก็ยุ่งยากเนาะ ก็เลยว่าได้จ้างเอาแล้วก็คือนาอยู่นี่ก็คันได้ดูดน้ำก็ต้องดูดบาดเดียวเนาะคันดำเองก็บ่ไหว เพื่อสิแล้วเนาะ <laughs> ดูดน้ำก็ต้องดูดบาดเดียวเนาะก็เลยต้องได้จ้างคนเนาะพี่น้องก็ตอนนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ถ้าเบิ่งแบบข้าวมันสิเป็นจั่งใดต่อไปเดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งตื่มเนาะนี่ก็บรรยากาศดำนาเอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อทุกกำลังใจที่มีให้แล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนเคยช่วยเหลือที่ผ่านมาเนาะสำหรับคลิปนี้สิจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย